ด้วยดราม่าตั้งแต่วันที่ป๊าน้องปายเขาเสียเนาะทุกคน มันดราม่าเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับน้องนุกอะไรอย่างเงี้ย ผมชอบในคำพูดของน้องใครไม่เข้าใจก็ตาม แต่ปายเข้าใจเขาจบ แล้วผู้จัดการน้องนุกเคยไลฟ์แล้วอธิบายหลายครั้งแล้วด้วย มันพูดอะไรได้ไม่เยอะ มันพูดอะไรได้ไม่เยอะ เขาก็เลยไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจ แล้วเมื่อวานนี้น้องนุกเขาก็ผู้จัดการก็ไลฟ์เนาะ น้องเขาก็เลยพูดออกมาเลย บุ๋มชอบคำที่น้องพูดอะใครไม่เข้าใจก็แล้วแต่ แต่ปายเข้าใจ บุ๋มชอบมาก แล้วใดๆคือแบบ เนาะเขาอยู่ด้วยกันในด้วยความเข้าใจอะไม่ว่าจะสถานะอะไรก็ตามนะทุกคน เนาะมันเป็นอะไรที่น่ารักมาก เขารู้กันทุกเรื่องแล้วคุยกันทุกเรื่อง ถ้า feel แฟนก็แบบ คุยกันมาแล้วรู้กันมาแล้วรู้ใจกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแฟนอะเนาะถ้าเป็นเพื่อนก็แบบ เออ จริงๆ ถ้าเป็นเพื่อนมันไม่ต้องแคร์อะไรขนาดนั้นไงนึกออกปะ เราก็ไม่ต้องแคร์อะไรขนาดนั้น แต่ด้วยความที่นุกปายเป็นกันทุกสถานะ มันก็เลยแบบ ไม่รู้นะ อันนี้ส่วนตัวค่ะ มันก็เลยแบบว่า เออ มันแคร์ไง แต่เขาอยู่ด้วยกัน ด้วยความเข้าใจ เขารู้ว่าคนนี้เป็นยังไง นุกรู้ปายเป็นยังไง ปายรู้นุกเป็นยังไง ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ มองตารู้ใจอะ มันเป็นแบบนี้มานานแล้ว เพียงแค่เขาไม่พูด เหมือนที่เขาบอกอะ เรื่องของปาน้องปายอะเขารู้ เป็นคนแรก เพียงแค่เขาไม่พูดอะเออ ต้องให้พูดอะไร ต้องให้พูดอะไรก่อน เนาะ
แต่คุณนนท์พูดกับหนูมาคำหนึ่งว่า พี่ แค่ปายเข้าใจผมผมพอ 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 ผมห่วงแค่ปายพี่ก็เลยแบบโอเค คือต้องอธิบายอย่างนี้ค่ะไหนๆคุณนนท์ก็พูดแล้วเนาะขออนุญาตพูดให้ทุกคนเข้าใจด้วย จะได้เข้าใจน้องอ่ะคือนุกอยากก็เหมือนที่น้องบอกมัน เราแค่อยากปกป้องเนาะเราแค่อยากให้ทุกคนเข้าใจน้องเหมือนกับที่เราเข้าใจ เพราะ อย่างเรื่องของการจองการที่นัดวันกับทางเฮียเขาเพื่อโอนที่หรืออะไรอ่ะ มันถูกคุยกันมันถูกนัดผู้ใหญ่หลายๆฝ่าย ถูก ในวันนั้นอ่ะมันมีธุระสำคัญมากๆกับคุณดนในหลาย ๆ จุด แล้วก็ ทั้งเรื่องการต้องย้ายออฟฟิศทั้งเรื่องของการต้อง เอกสารบริษัทนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด มันนัดทุก ๆ หน่วยงานของคุณดนอะในวันนั้นหมดแล้ว ซึ่ง จริง ๆ แล้วตามหลักอะค่ะ ตาม plan เลยอ่ะเราจะต้องไปขอนแก่นทั้งหมด2 วันก็คือ1 กับ 2คราวเนี้ย พอคุณดนทราบข่าวเสร็จใช่ไหมคุณดนก็โทรหานุกแล้วก็บอกว่าพี่นุก นุกสามารถที่จะยุบทุกอย่างอ่ะให้เสร็จภายใน1 วันได้ไหม ถ้าสามารถทำได้อ่ะพี่นุกทำให้นุกหน่อยแล้วก็เหมือนแบบเราอัดกันตั้งแต่เช้ายันเย็นได้เลย แล้วเพื่อที่วันที่2อ่ะ2 3อ่ะที่นุกว่างอ่ะนุกอยากไปงานป้า ส่วน4เรามีงานเราไปไม่ได้แต่ว่านุกอะสบายใจเพราะว่านุกอะไม่ห่วงแล้วเพราะว่าวันที่4อ่ะเดี๋ยวซอยตันจะมา ส่วนวันที่5เดี๋ยวเราก็ไปอะไรอย่างเงี้ยนี่คือแผนที่คุณนนท์วางไว้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราก็ทำพี่ก็อ่ะแล้วเราด้วยความที่เราจองไฟไว้แล้วเนาะ พอจะต้องมาเปลี่ยนเป็นวันที่1อ่ะ มันกระชั้นชิดไงแล้วมันเลยจำเป็นต้องซื้อตั๋วใหม่ก็คือทิ้งตั๋ววันที่2ไปเลย แล้วเราก็ซื้อตั๋วใหม่กันวันที่1แล้วด้วยความที่เขากลับมาแล้วเขาไม่สบายด้วยไม่สบายทั้งภูมิแพ้ทั้งน้ำมูกไหลทั้งทุกอย่าง มันก็เลยแบบ แล้วพอนุก ช่วงกลางวันน่ะนุกไม่ได้เข้าเฟซไม่ได้เข้าสื่อโซเชียลเลยอ่ะ ก็เลยไม่เห็นอะไรแต่พอช่วงที่นั่งรอเครื่องบินมาค่ะพอดีวันนั้นเครื่องบินเขา delay เนาะ นุกก็เลยได้เห็นข้อความได้เห็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะนุกเลยรู้สึกแบบ นุกเลยขอคุณดนนุกบอกว่าคุณดน พี่ขอแบบ ถ้าไม่โพสต์ก็ขอไลฟ์ได้ไหม ขออธิบายได้ไหมคะว่าแบบ เราอ่ะหมายถึงว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าในมุมของคุณดนน่ะพอลงเครื่องจากยุโรปเสร็จปุ๊บก่อนจะไปขอนแก่นเนี่ย คอหาปายแล้วแจ้งปายแล้วว่าจะรีบทำธุระนะจะรีบมานะนู่นนี่นั่น แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าแบบคุณดนแบบยอมยุบงานทั้งหมดให้เหลือแค่วันเดียวอ่ะซึ่งเหนื่อยมากๆนะทุกคน วันนั้นพวกนุกเพิ่งได้ทานข้าวมื้อแรกกันน่ะก็คือที่ฟูจินั่นแหละ แล้วทานหลังจากที่คุยงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเซ็นเอกสารคุณดนเซ็นเอกสารเป็นปึ้งเลยนะทุกคน แล้วนุกก็เห็นถึงความแบบ ความเหนื่อยบอสเราเนาะ แล้วพอต้องมาเจอกับอะไรอย่างนี้เสร็จแต่คุณนนท์พูดกับหนูมาคำนึงว่าพี่ แค่ปายเข้าใจผมพอ ผมห่วงแค่ปายพี่ก็เลยแบบโอเค ก็ได้ตามนั้นก็เลยเงียบมาจนถึงทุกวันนี้ จนคุณดน พูดวันนี้แหละก็เลยมาพูดให้ทุกคนฟัง ผมห่วงแค่ปายพี่ก็เลยแบบโอเค ก็ได้ตามนั้นก็เลยเงียบมาจนถึงทุกวันนี้ จนคุณดน พูดวันนี้แหละ ก็เลยมาพูดให้ทุกคนฟัง
ผมจะบอกให้ว่า เรื่องป๊าเนี่ย ผมรู้ก่อนทุกคนน่ะ
ป๊าปาย
ใช่ เรื่องป๊าปายผมรู้ก่อนทุกคนอยู่แล้ว ทีเนี้ยผมก็จริงๆเราวางเรื่องที่ดินไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะไปยุโรปแต่มันไม่ทัน
ใช่ ใช่
ทีนี้เราก็เลยวางคิวกันโอเคผมกลับไปยุโรปผมจะยังไม่กลับบ้านปั๊บแล้วผมจะยิงตรงไปขอนแก่นไปทำธุระ แต่หลายคนก็ไม่รู้หรอกเอาเราไปแขวนบ้างเอาเราไปด่าบ้าง ว่าเรา
ทำไมถึงไม่มา
ทำไมถึงไม่มาไม่ให้เกียรติงานนั่นนู่นนี่แต่ทุกคนน่ะมันคือมันมีธุระ ของใครมันแต่เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพูดถูกไหมล่ะมันคือธุระเราเขาจะด่าเราก็ช่างคือ
ใช่แล้ว
ผมขอแค่ให้ปายเข้าใจผมแค่นั้นพอแล้วอย่างที่ผมบอกแค่ให้ปายเข้าใจผมแค่นั้นพอแล้วอย่างที่ผมบอกกับพี่ตลอดถูกไหม
ถูก
แต่พี่นุ๊กก็อยากจะออกมาปกป้องอยากจะออกมาพูดให้ฟังแหละว่าโอเคทุกคนเขาคุยกันแล้วนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยผมเลยบอกว่าไม่ต้องไม่จำเป็นคนไม่ชอบมันก็ไม่ชอบเหมือนเดิมผมออกมาพูดมันก็จะไม่ชอบเหมือนเดิมอ่ะเข้าใจไหม